ครับสวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ พอดีเมื่อวานไปทำโอทีนะครับ วันนักขัตฤกษ์ ก็เลยเลื่อนมาหยุดเป็นวันอังคาร แล้ววันนี้ก็ มารับออเดอร์ให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับ เป็นออเดอร์วันนี้จะมีสามสิบชุด มีข้าวซอยสิบชุด แล้วก็ น้ำเงี้ยวสิบชุดกะทิลูกชิ้นขาไก่สิบชุดครับ ลูกค้าก็จะมาตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นแสงนิดหน่อย ร้านนี้เจ้าประจำครับ อร่อยครับ ทำอร่อยมาก วันนี้ก็สบายๆครับ สามสิบชุด นี่ครับ วันนี้สามสิบชุด ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะครับ จะมาเรื่อยๆ ร้านนี้ทำอร่อยครับ แสงไม่มีเมื่อกี้ นี่ครับ ร้านของป้า ขายดีมากนะครับ ขายดีมาก วันนี้ออเดอร์สามสิบชุด สบายๆครับ ชิวๆ วันหยุดนะครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ